สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 วันนี้เห็นหน้าค่าตากัน <laughs> หลายคลิปที่ไม่ได้ ไม่ได้เปิดกล้องนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ติดกล้องหน่อยเพราะว่าเสียงมันจะเบานะครับผม วันนี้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 ทักทายครับผมนะ วันนี้ก็มาบอกโปรโมชั่นนะครับผมนะ โปรโมชั่น <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เปิดร้านนะ คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เปิดร้าน เป็นเจ้าของแอปเป็น ไม่เปิดร้านรับลิงก์ธุรกิจนะลิงก์ร้านอะลิงก์ร้านอะ <laughs> เพื่อนๆต้องเปิดร้านก่อนนะ ถ้ามาถ้ามารับถ้ามาอยากรับกำไรกับแอป Droprich เนี่ยเปิดร้านก่อน เนี่ยเนี่ย <coughs> เปิดร้านก่อน แล้วก็รับกำไร เนี่ยเนี่ยมารับกำไรแบบนี้ มาเปิดร้านก่อน วิธีการเปิดร้านเปิดยังไง เดี๋ยวพาไป ดาวน์โหลดแอปก่อน ดาวน์โหลดแอปก่อน จากลิงก์ผู้แนะนำใต้ล่างคลิปนี้นะ ลิงก์และก็รหัส ดาวน์โหลดแอปทุก store ดาวน์โหลดแอปทุก store พิมพ์คำว่า Droprich อ่าอ่า Play Store อ่า Google Play เอ๊ะ Play Store นี่ Google Play เหมือนกันอ่า Google Play App Store แล้ว Huawei Gallery นะ กดเข้าไปพิมพ์คำว่า Droprich แล้วก็ติดตั้งในเครื่องนะครับผมนะ แล้วก็รหัส ติดตั้งในเครื่องเสร็จก็ ปั๊บเข้าไปเดี๋ยวสมมุติติดตั้งในเครื่องนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำ ทำตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวบางคน เพิ่งเข้ามารู้จักเพิ่งเข้ามาดูคลิป อาจจะ มองไม่ออกนะครับ อาจจะมองไม่ออก เดี๋ยวทำให้ดูทำเริ่มต้นเลย ดาวน์โหลดแอปเรียบร้อย ติดตั้งในเครื่อง เดี๋ยวเดี๋ยว เน็ตช้านิดนึง <coughs> กาแฟเช้าๆอืม แป๊บแป๊บ ออกจากรหัสอันนี้ก่อน ดาวน์โหลดแอปปั๊บ ดาวน์โหลดแอป รูปร่างแอปหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ดาวน์โหลดจาก Google Play App Store Huawei Gallery เรียบร้อยนะ ติดตั้งในเครื่องปั๊บเข้าไป ก็ติดตั้งแล้ว เข้าไปลงทะเบียนก่อน มาตรงนี้ ลงทะเบียนใหม่ มาตรงนี้ สมัครสมาชิก สมัครสมาชิก กดเข้าไป กดเข้าไปปั๊บเข้าไป แล้วก็มาตรงนี้ ให้มาด้านล่าง ด้านล่าง ให้มาลงทะเบียน ลงทะเบียน กดเข้าไป กดไปปั๊บ ก็ทำตามขั้นตอนเลยนะ ใส่เบอร์โทร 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 แล้วก็ รอตรงนี้แป๊บแป๊บ มันจะรออยู่ ใส่เบอร์โทรเสร็จ กดรับ โอ ที พี อ่า เลข โอ ที พี ระบบจะส่งมาให้ เอามากรอกตรงนี้ กรอกเสร็จ เอารหัสผมมาใส่นะ เอารหัสด้านล่าง ใต้ล่างคลิป รหัสแนะนำเอามาใส่ เริ่มยังไง เอาใหม่ ใส่เบอร์โทร กรอกเบอร์โทรให้ครบ กรอกเสร็จ ขอรหัส โอ ที พี กรอกเบอร์โทรเสร็จนะ ขอรหัสรับ โอ ที พี กดเข้าไป กดที่รหัสนะ กดที่รอรับ โอ ที พี กดเข้าไปเลย สักพักรหัสจะเด้งเข้ามาใน message ของเครื่อง หรือว่าหน้าจอเครื่องเนี่ยจะลงมา เพื่อนๆก็เอารหัสหกหลักตรงนั้นแหละ ตัวเลขอ่ะ เอามากรอกตรงนี้ กรอกยืนยัน กรอกยืนยันเสร็จ ให้เอารหัสแนะนำใต้ล่างคลิปผม เอามากรอกตรงนี้ อ่า หลังจากนั้นก็กดติ๊กฉันยอมรับ แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับผมนะ กดลงทะเบียนได้เลย กดลงทะเบียนปั๊บ ลงทะเบียนเสร็จ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะ เขาให้ทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆ ทำเสร็จก็ได้แอปพลิเคชันมา เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าแอปให้ดู ทำเสร็จก็ได้แอปมานะ เดี๋ยวผมจะย่อรูปนิดนึงนะ มันใหญ่เกินไป <laughs> นี่นี่รหัส รหัส customer ผมสมัครไว้สำหรับเอาไว้สร้างคลิปสร้างอะไรให้เพื่อนๆนะ เฮ้ย ลืมเบอร์ ใช่ป่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน เฮ้ย รหัสอะไร ลืม รหัสอะไรวะ V H ลองสูลองลองใส่รหัสนี้ดู ลืมเลยเนี่ย ผมตั้งรหัสไว้ ลืมเลย ดูผิดเดี๋ยว อาจจะรหัสอื่นฮะ สงสัยลืมรหัส เอารหัสใหม่ ลืมมันก่อนทำคลิปไปปั๊บทำวิธีการแก้ไขรหัสเวลาเราลืมอ่ะ เลยตั้งรหัสใหม่ น่าจะรหัสรหัสนี้แหละ <coughs> โอเคยังไงยังไงดูก่อน C H หนึ่งสองสามสี่ใช่ป่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะไรเนี่ย แป๊บเดียวแป๊บเดียวเพื่อนๆแป๊บเดียวแป๊บเดียว ลืมรหัสเลยทำคลิปเยอะเกินลืมรหัสหมด เดี๋ยวกดลืมรหัสใหม่ก่อนแป๊บเดียว นี่วิธีการเวลาเราลืมรหัสนะเราก็ผมลืมรหัสไงผมทำรหัสใหม่ใส่เบอร์โทรก่อนศูนย์หกสามศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสามเก้าขอใหม่อืมใส่เบอร์ตรงไหมเนี่ยศูนย์หกสามศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเก้าส่งมาส่งมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวผิดพลาดผิดพลาดคลิปนี้นานหน่อยนะไม่เป็นไรนะดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเอาแล้วกันเอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว ดับริส เจ็ด สามหนึ่งสำหรับใครอันนี้คือใครที่สมัครแล้วนะแล้วก็ลืมรหัสเนี่ย มาตั้งใหม่ได้นะเวลาเข้าแอปไม่ได้อะ เวลาเข้าแอปไม่ได้มาตั้งรหัสใหม่ได้เนี่ยวิธีการตั้งก็ขอ ขอรหัสก่อนเดี๋ยวผมจะตั้ง C H เฮ้ย C H A L I T เอารหัสเนี่ย อันนี้เพื่อนๆเข้าไปได้ <laughs> อย่าเข้าเลยดีกว่าของผม ไว้ไว้เข้า ทำคลิปอย่างเดียว อันเนี้ย ไว้ทำคลิปอย่างเดียว ไม่ได้สร้างรายได้ ไม่ได้สร้างรายได้อ่า user นี้ อันนี้ไว้ทำคลิป อืม เดี๋ยวแป๊บเดียว ได้แล้วเปลี่ยนแล้ว เอาใหม่เข้าใหม่ แป๊บเดียวโอ้มัน อันนี้ก็วิธีการแก้ไขไง เมื่อเพื่อนๆแอปหลุดหรือลืมรหัสเนี่ย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรหัสได้ นะครับผมวิธีการแก้ไขก็โอเคเข้ามาแล้วนะ ก็วันนี้ก็มาบอกโปรโมชั่นนะครับผมนะมาบอกโปรโมชั่นสำหรับใครที่ ต้องการอยากมีธุรกิจนะโดยไม่ต้องเสี่ยงแล้วก็ซื้อครั้งเดียวซื้อสินค้าสองชิ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เป็นเจ้าของธุรกิจได้เลย ยุคนี้ เพื่อนๆจะเอา เงินถุงเงินถังมา ซื้อสินค้ามาสต็อกทำการตลาดนี่บอกเลยว่า ไม่ทันไม่ทันกินนะ ไม่ทันกินบอกเลยไม่ทันกินเพราะว่า กว่าจะ ลงทุน กว่าจะสินค้าออกมาปั๊บสินค้าตัวนั้นนะเอาแล้วนะเพื่อนๆเอาแล้วหมายถึงไม่ทันสมัย อาจจะเก่าแล้ว เพื่อนไปทำการตลาดหมดแล้วแต่เรารอสินค้ารอแพคเกจจิ้งรอเยอะแยะ everything แต่เพื่อนๆเพื่อนๆมาทำแอปพลิเคชัน Droprich นะเพื่อนๆเปิด เปิดร้านเนี่ยเปิดร้านกดเข้าไป ชุดนี้อัปเกรด อัปเกรด partner เปิดร้านสองชิ้นเองกดเข้าไปปั๊บธุรกิจทั้งธุรกิจเป็นของเพื่อนนะ ชุดไหนก็ได้เนี่ยโปรโมชั่นตอนนี้นะ บัน รูเซวายเป็นอาหารผู้หญิงนะ อันนี้ก็ดูแล้วกันนะ เจลลี่สองก็เลือกเลือกตาม อันนี้ไฟเบอร์ไฟเบอร์สูตรสี่กล่องก็แล้วแต่กำลังเพื่อนนะครับผมนะ ซื้อชุดใดชุดหนึ่งเพื่อนๆจะได้รับลิงก์ธุรกิจมาเลยนะครับผมนะ เพื่อนๆจะได้รับลิงก์ธุรกิจมาเลยสมมติว่าสมผมมติสมมติผมซื้อชุดนี้นะ ชุดชุดนี้แนะนำนะ เป็นคอลลาเจน <coughs> ตัวนี้ กินแล้วนะใส่บำรุงผมเส้นผมกระดูกนะครับผมนะ กดเข้าไปกดลงตะกร้านะครับผมลงตะกร้าปั๊บมันจะเด้งไปที่ตะกร้ากดที่ตะกร้าด้านบน ผมเลือกไว้เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน ผมเลือกไว้ก่อนมันก่อนอ่าเลือกอันนี้นะหลังจากนั้นก็กดคำสั่งซื้อสั่งซื้อด้านล่างกดปั๊บ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเลยครับผมนะใส่ที่อยู่ ไปที่อยู่เลือกตรงนี้ ใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยกดเข้าไปนะเซตที่อยู่ให้เรียบร้อยแม่นนะให้แม่นนะที่อยู่นะเพราะว่า เราต้องชำระเงินสดนะ แล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ นี่วิธีการเปิดร้านนะครับผมนะ เลือกที่อยู่ก็เพิ่มที่อยู่เข้าไปนะแล้วก็เลือกวิธีการชำระ ก็แบบ คิว อาร์ Code เขาล็อกไว้แล้วกดเข้าไป ตรวจสอบตรวจสอบนิดนึงแล้วก็กดชำระอ่ากดชำระไป นะครับผม กดชำระไปมันจะเด้งมาตรงนี้หน้านี้นะเพื่อนๆ ก็ดูว่าถูกต้องไหมที่อยู่เราวิธีการชำระจำนวนเงินเอ่ยแล้วก็กดชำระกดชำระปั๊บมันจะเด้ง คิว อาร์ Code มาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายได้เลยหลังจากนั้นเมื่อเพื่อนๆชำระเสร็จแล้วใช่ไหม ระบบ ระบบจากเดิมนะเดี๋ยวจะให้ดู บัญชีเดิม ปกติจะเป็นลูกค้าแบบนี้ทั่วไป แล้วก็มีไม่มี My Code ไม่มีกระเป๋าเงินนะ เมื่อเราเปิดร้านปั๊บ มาดูเดี๋ยวให้ดูของผมนะ อันนี้อันนี้ มาที่บัญชีปั๊บพออัปเกรดร้านเสร็จแล้วใช่ไหม อัปเกรดร้านปั๊บเสร็จแล้วเพื่อนๆจะเป็นตำแหน่งอ่า <coughs> เนี่ยเป็นเจ้าไอ้ส่วนของผมเนี่ยอย่าดูตำแหน่งผมนะผมเป็น บี โอ เป็นเจ้าของธุรกิจอ่า เจ้าของธุรกิจกิจการขนาดใหญ่คือ บี โอ Business Owner ส่วนเพื่อนๆที่อัพมาใหม่เป็น Partner เป็นสาขาย่อยกระจายสินค้าเพื่อนๆต้องเก็บสะสมเลเวลไปเรื่อยๆนะเก็บไป สามสิบ สามสิบ พี เอ็น จะเป็นผู้จัดการเป็น ซี อี โอ เก็บเรื่อยๆไปจากระบบจากลูกทีมจาก จาก partner ไหนก็ได้ขึ้นมาเป็นสามร้อย partner เมื่อไหร่เพื่อนๆจะเป็นเหมือนผมนะเป็นเจ้าของกิจการนะครับผมนะ แล้วก็จะมีลิงก์มาเห็นไหมมีลิงก์มาแล้ว มีลิงก์มาแล้ว partner ปั๊บมีลิงก์มาเลย ลิงก์เนี้ย ไว้สร้างธุรกิจ อ่าลิงก์นี้แหละนะมีลิงก์เดียวเนี่ยสร้างเงินแสนเงินล้านให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมนะ ลิงก์เนี่ยส่งต่อให้กับผู้คนสมัครนะครับผมนะส่งต่อให้ผู้คนสมัครนะโอเคนะ แล้วก็จะมีกระเป๋าเงินเนี่ยกระเป๋าเงิน กระเป๋าเงิน ดี อาร์ Point เวลาเราถอนเงินจาก จากการสร้างรายได้มาเนี่ย มันจะแบ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาให้กับ คะแนนนะไว้ไว้สำหรับเอ่อนี่กดเข้าไป ไว้สำหรับช้อปปิ้งประมาณนั้น ไว้สำหรับช้อปปิ้งผมก็เอาเนี่ยสี่ร้อยก็ช้อปปิ้งได้แล้วแต่ผมจะเก็บไว้ถึง หนึ่งพันสองร้อย เดี๋ยวผมจะไปซื้อพวกคอลลาเจนมากินนะครับผมนะ เพราะว่าดูหน้าตาเริ่มมองคำอีกแล้ว <laughs> นะครับประมาณนั้นเออนะก็ นี่แหละเปิดร้านก่อน สินค้าทุกตัวในแอป คือ ไม่ใช่ของเพื่อนแต่ว่า เอาคล้ายๆกับว่าเป็นของเพื่อนหมดหมดเลยทั้งเจ็ดสิบกว่าแบรนด์มีสต็อกในคลังโกดังแอป ประมาณ ห้าแสน กว่ารายการนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆมาทำการตลาดอย่างเดียว <coughs> มาทำการตลาดอย่างเดียวเนี่ย มีลิงก์ปั๊บทำการตลาดส่งแชร์ลิงก์นี้ไปให้กับผู้คนสมัครเขาสมัครภายใต้ลิงก์ของเพื่อนๆปั๊บเขา ดาวน์โหลดติดตั้งในแอปของเขาเอง เวลาเขาช้อปปิ้งเงินจะเด้งมาแบบนี้เห็นไหม เด้งมาเด้งมาเด้งมาผมก็ถอนไปเรื่อยๆถอนได้ จันทร์ถึงศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ถอนไม่ได้โอเคไหมโอเคนะ โอเคดังนั้นวันนี้มีลิงก์ก่อน มีลิงก์ก่อนมันจะง่ายขึ้น การเรียนรู้มีกลุ่มสอนงานจากคนเก่ามันผมเนี่ยก็เข้ามาแบ่งปันเพื่อนๆแล้วก็จาก จากจากบอสด้วยจากบอสนะบอสมันไลฟ์ทุกวัน หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะเป็นต้นไป บางทีก็เริ่มหนึ่งทุ่มบ้างบางทีก็เริ่มสองทุ่มบ้าง แล้วแต่แล้วแต่เพราะว่ามัน ไม่มีเวลาแน่นอน เวลาแน่นอนคือทุ่มนึงนั่นแหละแต่ว่าบางทีก็เลทบ้างใช่ไหมโอเคนะ โอเควันนี้ก็ เปิดร้านก่อนเปิดร้านก่อนมีลิงก์ก่อนนะครับผมนะหลังจากนั้นมาเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้ ทำงานประจำนะเอา เอาแบ่งเวลาสักแปดชั่วโมงทำงานประจำไปหลังจากนั้นมาทำธุรกิจนะให้ Droprich เป็นธุรกิจ เป็นเครื่องมือสำเร็จรูป เพื่อนๆจะแก่แล้ว มีธุรกิจหรือว่าจะแก่แล้วให้ลูกหลาน มาแบมือขอเงินจากลูกหลานนะมีธุรกิจเปรียบเสมือนมีน้ำไหล ไหลหล่อเลี้ยงเราตลอดนะเป็นแก่เป็นคนแก่ที่มีเงินหรือว่าอยากเป็นคนแก่ที่คอย ขอเงินจากลูกหลานนะ เอา เอามีธุรกิจแล้วเอาเงินให้ลูกหลานเวลาไปบ้านเยี่ยมบ้านลูกหลานอ๋อ คุณปู่มาแล้วคุณปู่มาแล้วหรือว่า จะไปแบบว่าจะไปหาลูกหลานมันมาอีกแล้วปู่มาอีกแล้วปู่มาอีกแล้วจะเอาแบบไหนอยู่ที่เพื่อนๆเลือกดังนั้นวันนี้มีธุรกิจนะ จะเป็นคนแก่ที่มีคุณภาพต้องมีธุรกิจ มีเงิน ไหลมาตลอด Droprich เป็นเครื่องมือนั้นนะผมนะ โอเคนะครับผมนะวันนี้ก็มาบอกโปรโมชั่นแค่นี้นะผมนะ นะเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวใต้ล่างคลิปมีสำหรับคนที่ยังไม่เปิดร้านแล้วก็ยังไม่ดาวน์โหลดแอปนะ ก็ คลิปเอ่อเออลิงก์ลิงก์ลิงก์สมัครลงทะเบียนแล้วก็มีรหัสแนะนำนะ แล้วก็ถ้าเกิดใคร อยากปรึกษาเป็นการส่วนตัวก็คลิก มีแอป แอป ไลน์ อยู่ เป็นลิงก์ ไลน์ อยู่นะ โอเค วันนี้ก็มาทำธุรกิจกันดีกว่านะผมนะ อยากมีเครื่องมือผลิตเงินให้กับเราได้ ยามแก่ยามเฒ่า หรือไม่ยามแก่ยามเฒ่าก็ได้ <laughs> ยามตอนนี้แหละนะ โอเคครับ สวัสดีครับ